จะเป็นยังไงถ้าวันหนึ่งคุณถูกนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งดัดแปลงร่างกายตัวคุณเองครับให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือมนุษย์มีพลังอำนาจและมีความสามารถพิเศษยังกับว่าคุณนั้นคือแม่มดตนหนึ่ง The Witch แม่มดมือสังหารจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งที่ถูกทางศูนย์วิจัยลับแห่งหนึ่งของโลกครับพัฒนาปรับแต่งพันธุกรรมอะไรบางอย่างทำให้เธอมีความสามารถที่เหนือมนุษย์สิ่งที่เธอคนนี้มีไม่ได้มีเพียงแค่พลังอำนาจและความฉลาดเพียงแค่อย่างเดียวแต่กลับด้วยว่าเธอคนนี้ครับจะมีพลังจิตที่สามารถควบคุมทุกสิ่งอย่างรอบกายได้ดังใจนึกยังกับว่าเธอคนนี้ครับคือแม่มดที่ถือกำเนิดขึ้นมาจริงๆทว่าด้วยเหตุผลบางอย่างการมีอยู่ของแม่มดพวกนี้ได้ทำให้ความมั่นคงในองค์กรครับเริ่มจะสั่นคลอนพวกนักวิทยาศาสตร์จึงไม่อาจจะนิ่งดูดายปล่อยให้พวกมันเติบโตขึ้นมาได้ทางเบื้องบนจึงได้มีการสั่งกวาดล้างครั้งใหญ่โดยแม่มดรุ่นพี่และนี่เลยครับกำลังจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำพาชะตาชีวิตของเด็กหญิงคนนี้ไปสู่โชคชะตาที่ไม่อาจจะมีใครจินตนาการได้สวัสดีครับผมมอโบทุกคนกำลังจะได้ฟังหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Witch Subversion Part ที่ 1 ครับแม่มดมือสังหารสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับหนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่ศูนย์วิจัยลับแห่งหนึ่งที่นำทีมโดยหญิงวัยกลางคนคนนี้เธอนั้นมีชื่อว่าดร.แบ็คครับนักวิทยาศาสตร์ที่กุมบังเหียนการวิจัยทั้งหมดดูเหมือนว่าในคืนนี้จะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อตัวทดลองครับที่เป็นเด็กหญิงคนหนึ่งได้หลุดหนีหายเข้าไปในป่าลึกจนเจ้าหน้าที่ของศูนย์วิจัยนั้นก็ไม่อาจจะตามตัวเธอได้ซึ่งดร.แบ็คก็ได้บอกกับชเวลูกสมุนเอกว่าไม่ต้องตามตัวเธอไปมากหรอกเพราะว่าอีกไม่นานเธอคนนั้นก็ต้องตายอยู่ดีเพราะว่าด้วยเหตุผลบางอย่างครับก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดมาที่ฟาร์มหลังเขาแห่งหนึ่งในตอนนั้นครับชายวัยกลางคนคนหนึ่งเจ้าของฟาร์มได้มาเจอเข้ากับเด็กหญิงปริศนาสภาพร่างกายของเธอครับชุ่มไปด้วยเลือดและบาดเจ็บอย่างหนักเขากับภรรยาก็เลยตัดสินใจครับจะพาเธอคนนี้ส่งเข้าโรงพยาบาลในทันทีซึ่งคุณหมอก็ได้บอกกับสองผัวเมียคู่นี้นะครับว่าเด็กคนนี้นั้นได้รับการกระทบกระเทือนที่สมองค่อนข้างหนักอาจจะมีภาวะความจำเสื่อมเกิดขึ้นมาได้แต่ถึงกระนั้นครับเธอคนนี้ก็พ้นขีดอันตรายมาแล้วมันก็เลยทำให้สองผัวเมียคู่นี้รู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก10 ปีผ่านไปครับวัยเหมือนโกหกเด็กหญิงที่เคยได้รับบาดเจ็บในตอนนั้นในตอนนี้เธอได้เติบโตเป็นสาวสวยที่น่ารักนามว่าจายุนซึ่งเธอได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่เลี้ยงมาตั้งแต่เหตุการณ์ในคืนนั้นแล้วครับซึ่งก็ดูเหมือนว่า10 ปีที่ผ่านไปนั้นสุขภาพร่างกายของทางฝั่งคุณแม่ก็เริ่มจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าเธอครับมีอาการป่วยเป็นโรคความจำเสื่อมหรือที่เรียกว่าโรคอัลไซเมอร์จายุนในตอนนี้ก็เลยค่อนข้างเป็นกังวลว่าจะมีหนทางในการรักษาคุณแม่วิธีไหนบ้างหรือเปล่าพอเรียกได้ว่าเศรษฐกิจทั่วทั้งประเทศในตอนนี้ก็ไม่ดีเอาเสียเลยธุรกิจฟาร์มครับที่เธอทำกับครอบครัวอยู่เป็นประจำในตอนนี้เนี่ย ราคาก็ตกอย่างหนักครับ มันก็เลยทำให้จายุนพยายามจะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับตัวโรคอัลไซเมอร์ด้วยตัวเอง เพื่อหาทางออกสำหรับอาการป่วยของคุณแม่ ทว่าร่างกายของจายุนในตอนนี้ก็ไม่ได้ปกติดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะพักหลังๆมานี้นั้น เธอมักจะมีอาการปวดหัวไมเกรนอย่างรุนแรงเสมอเลย ถึงขนาดที่ว่าเธอปวดมากครับจนไม่สามารถทำอะไรได้เลย นอกจากเอามือกุมหัวตัวเองไว้ วันต่อมาครับมายองฮี เพื่อนสาวคนสนิทเพียงคนเดียวของจายุน ก็ได้แนะนำตัวเธอนะว่าให้นางเอกลองเข้าประกวดรายการเดอะสตาร์ดูไหม เห็นว่าตอนนี้ครับกำลังเป็นกระแสเลย ประกาศรับสมัครวัยรุ่นแบบเราอยู่ด้วย ว่ากันว่าครับคนที่ชนะจะได้รับเงินรางวัลมูลค่าสูงถึง 500 ล้านวอน เงินที่มากมายขนาดนั้นสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตของใครคนหนึ่งได้เลย มันก็เลยทำให้จายุนครับค่อนข้างสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่านี่อาจจะเป็นหนทางในการหาเงินมาจุนเจือครอบครัวสำหรับเธอ นางเอกก็ไม่ลังเลครับจะสมัครมันในทันที จนกระทั่งวันประกวดออดิชั่นก็ได้มาถึงครับ ในวันนี้จายุนก็ได้เข้าไปประกวดตามปกติ แบบไม่ได้คาดหวังอะไรมากนัก แต่ผลลัพธ์สิครับ เธอกลับเป็นที่ชื่นชอบของกรรมการหลาย ๆ คน เพราะด้วยความสามารถรอบตัวที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน การร้องเล่นเต้นรำครับเรียกได้ว่าจายุนนางเอกของเราในตอนนี้ กลับค้นพบว่าตัวเองครับถนัดสิ่งเหล่านี้เกือบทั้งหมดเลยทำออกมาให้กับกรรมการได้โคตรประทับใจในทุกอย่าง โดยเฉพาะไอ้มายากลสุดท้าย ที่ใครเห็นก็ต่างเลื่องลือครับว่านางเอกแม่งเก่งจริง มันก็เลยทำให้จายุนนั้นสามารถผ่านเข้ารอบออดิชั่นได้อย่างไม่ยากเย็นนัก นี่ก็เลยทำให้มายองฮีครับเพื่อนสนิทคนนี้ดีใจเป็นอย่างมาก ที่จะได้เห็นเพื่อนคนนี้เป็นเน็ตไอดอลกับเขาแล้วสักทีทว่าหลังจากการออดิชั่นได้ถ่ายทอดสดไปแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าคุณพ่อกับคุณแม่ครับที่เห็นรายการ พวกท่านดูจะไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าการที่จายุนเปิดตัวแบบนี้เนี่ยมันอาจจะนำพาเธอมาซึ่งปัญหาในอนาคตหรือเปล่านะ แต่นั่นก็ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของจายุนได้หรอก เพราะว่าเงินครับคือสิ่งเดียวที่เธอต้องการจริงๆในตอนนี้ และประเด็นของมันเลยก็คือ การถ่ายทอดสดในครั้งนี้ครับ มันก็ได้ทำให้องค์กรวิจัยลับตอนต้นเรื่องเนี่ยได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของนางเอก เด็กสาวที่หายตัวไปเมื่อ 10 ปีก่อนครับ ในตอนนี้เธอยังไม่ตาย แถมยังมายืนโชว์ต่อหน้าสาธารณชนอีกต่างหาก เรียกได้ว่าล่อบาทาของจริงครับ ดร.แบ็กจึงได้สั่งให้ชเวนั้นพาตัวเธอกลับมาที่นี่ซะ ซึ่งอาการปวดหัวของจายุนในตอนนี้เนี่ยก็มีแต่จะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่นี่ครับก็ไม่สามารถหยุดเธอกลับมายองฮีในการจะเดินทางไปที่กรุงโซลได้หรอกครับ เพราะว่าเธอต้องมาแข่งขันเดอะสตาร์ในรอบต่อไปต่อ ทว่าเรื่องราวไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้นสิครับ เมื่อพ่อหนุ่มหน้าหล่อคนหนึ่งได้เดินเข้ามาทักทายนางเอกว่า สวัสดีใหญ่แม่มด ยังกับว่าทั้งคู่นี้รู้จักกันมาก่อนครับ นี่ก็เลยทำให้จายุนนั้นงงเป็นอย่างมาก ว่าไอ้หน้าหล่อนี้มันเป็นใคร ซึ่งในตอนแรกเดี๋ยวพี่หล่อก็แทบไม่เชื่อหรอกครับ ว่าจายุนจะความจำเสื่อมของจริง แต่พอซักไปซักมาครับก็ได้รู้ว่าเธอคนนี้น่าจะลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาในอดีตแล้วทั้งหมดแน่ พี่หล่อเลยให้สัญญากับนางเอกกลับไปว่า เราทั้งสองคนครับจะได้เจอกันอีกแน่ก่อนที่สองสาวครับจะมาประกวดร้องเพลงเดอะสตาร์กันต่อจนในตอนนี้นั้นก็สามารถผ่านเข้ารอบ4คนสุดท้ายไปได้อย่างสบายๆกรรมการและคนดูครับต่างก็ชื่นชอบในผลงานของจายุนกันเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าเธอคนนี้นั้นมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่าพรสวรรค์จริงๆไม่ว่าเธอจะแสดงโชว์อะไรครับคนดูและกรรมการก็ต่างชื่นชอบไปหมดซะทุกอย่างซึ่งหลังจากการประกวดในครั้งนี้ได้เสร็จไปเดียอาการปวดหัวของนางเอกครับมันก็กลับมาถามหาเธออีกครั้งจนในรอบนี้ถึงขั้นที่ว่าจายุนครับมีเลือดกำเดาออกเลยก็ว่าได้ภาพมันก็เลยตัดย้อนกลับไปก่อนหน้าที่เธอเคยได้เอาเรื่องนี้มาปรึกษากับคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งคุณหมอก็ได้บอกกับจายุนไปเพียงแค่ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในหัวของนางเอกในตอนนี้มันคือโรคร้ายครับที่ไร้ซึ่งการรักษาจายุนนั้นอีกไม่นานกำลังจะตายหนทางรอดเดียวของเธอครับคือการปลูกถ่ายไขสันหลังกับพ่อแม่ตัวเองเท่านั้นและต้องเป็นพ่อแม่ที่แท้จริงของเธอด้วยนะครับนี่ก็เลยกลายเป็นเหตุผลหลักหรือเปล่าที่จายุนตัดสินใจออกมาจาก safe zone ตัวเองเพื่อมาประกวดในครั้งนี้เพื่อที่ว่าเธอจะหาเงินก้อนสุดท้ายครับไปรักษาให้กับคุณแม่ที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ก่อนที่ตัวเองนั้นจะตายจากไปซึ่งกว่าที่การแข่งขันรอบต่อไปจะมาถึงเนี่ยก็อาทิตย์หน้าเลยเธอกับมายองฮีครับก็เลยขอกลับบ้านไปฝึกซ้อมกันก่อนละกันก่อนที่ภาพครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของดร.แบ็กกันต่อบ้างหลังจากที่เธอได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของจายุนและได้รับรู้ว่าเธอในตอนนี้มีสภาวะความจำเสื่อมมาตั้งแต่ตอนเด็กดร.แบ็กก็เลยอยากได้เธอคนนี้ครับกลับมาที่ศูนย์วิจัยเพื่อทำการวิจัยต่อเพราะว่าเธอคือทรัพย์สินของที่นี่ครับทว่าความคิดนี้กลับไม่ถูกใจชเวอย่างแรงเพราะส่วนตัวของเขานั้นเขามองว่าสิ่งที่จายุนเป็นนั้นมันเรียกว่าปีศาจดร.แบ็กยังไงก็ไม่สามารถควบคุมเธอได้หรอกหนทางเดียวของพวกเราก็คือถ้ามีโอกาสครับจะต้องกำจัดเธอทิ้งซะไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตามและเมื่อความเห็นสองคนไม่ตรงกันแบบนี้ชเวครับจึงได้เดินทางไปหาผู้ใหญ่คนหนึ่งขององค์กรพร้อมกับเล่าทุกอย่างให้กับท่านได้ฟังครับมันก็เลยทำให้ท่านเห็นด้วยว่าการกำจัดจายุนนั้นอาจจะเป็นหนทางออกเดียวสำหรับเรื่องนี้และต้องรีบทำในตอนนี้ละในตอนที่เธอครับยังคงความจำเสื่อมอยู่ชเวก็เลยได้รับอีกคำสั่งหนึ่งจากผู้ใหญ่เตรียมจะปิดบัญชีจายุนในทันทีในขณะที่ทางฝั่งครอบครัวของจายุนในวันนี้ก็ไม่ได้รับรู้เลยว่ากำลังจะมีภัยมาเยือนเธอครับแถมในวันนี้มายองฮีก็กะว่าจะมาค้างคืนที่บ้านของนางเอกซะด้วยส่วนอาการความจำเสื่อมของคุณแม่เธอครับก็รุนแรงถึงขนาดที่ว่าเธอในตอนนี้จำหน้าตาของจายุนไม่ได้อีกต่อไปแล้วพร้อมกับถามสามีชุดใหญ่เลยครับว่าเด็กสาวข้างหน้าสองคนนี้เธอคือใครกันล่ะขืนปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปครับแม้แต่ใบหน้าของสามีตัวเองเธอก็อาจจะลืมก็เป็นได้จนกระทั่งตกดึกของคืนนั้นทีมเพชฌฆาตของชเวได้ถูกส่งตัวมาที่บ้านของนางเอกเพื่อปิดบัญชีเรื่องทุกอย่างพวกมันก็ไม่รอช้าสิครับเข้าจู่โจมทุกคนพร้อมๆกันโดยจับตัวมายองฮีเป็นตัวประกันไว้และขู่กับนางเอกว่าจะจัดการพ่อแม่ของจายุนด้วยหากว่าเธอนั้นไม่ยอมจำนนครับทว่าเวลาก็ผ่านไปได้เพียงแค่3วินาทีเท่านั้นทั้งทีมของชเวก็ถูกนางเอกจัดการทิ้งทั้งหมดแบบที่ตัวเธอเองครับก็ไม่ทันรู้ตัวว่าสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเธอทำแบบนี้ไปได้อย่างไรกันมายองฮีที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็กลัวเลยสิครับเธอตั้งคำถามกับจายุนว่า จายุนในตอนนี้คือตัวอะไรกันแน่ทำไมถึงมีความสามารถที่เก่งกาจและน่ากลัวขนาดนั้นได้แต่ก่อนที่มยองฮีจะสติแตกไปมากกว่านี้พี่หล่อกับทีมของเขาครับก็ได้เข้ามาสวมรอยทีมชเวพร้อมกับยื่นข้อเสนอเด็ดๆให้กับจายุนครับว่าขอให้เธอมากับพวกเราแต่โดยดีเถอะและพวกเขาครับจะไว้ชีวิตทุกคนในบ้านดร.แบ็กนั้นต้องการจะคุยกับเธอเป็นการส่วนตัวแต่ก่อนอื่นครับจายุนอยากได้คำตอบสิครับว่าพวกแกนั้นคือใครและฉันเป็นตัวอะไรกันแน่ทำไมทุกคนต่างก็อยากได้ตัวฉันกันหมดล่ะพี่หล่อก็เลยบอกหมดครับว่าไม่สงสัยอะไรเลยเหรอว่าทำไมเด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งอย่างเธอที่ไม่เคยติวไม่เคยอ่านหนังสือไม่เคยฝึกซ้อมอะไรเลยสักอย่างแต่กลับมีความสามารถที่โดดเด่นทางด้านวิชาการมากขนาดนั้นเรียนก็เก่งครับร้องเพลงก็ได้ภาษาที่ได้ยินคนพูดไม่กี่ประโยคเธอก็เข้าใจมันซะทุกอย่างอัจฉริยภาพขนาดนี้ครับไม่มีทางที่ธรรมชาติจะสรรสร้างเธอขึ้นมาได้แน่เพราะว่าเธอนั้นคือแม่มดที่ถูกทางองค์กรสร้างขึ้นมายังไงล่ะซึ่งพี่หล่อก็ยังบอกอีกนะครับว่าถ้าเกิดว่าจายุนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมงั้นก็มากับพวกเราสิดร.แบ็กจะบอกกับเธอทุกอย่างเองแน่นอนว่าจายุนนั้นเป็นห่วงทุกคนในบ้านครับและอยากได้คำตอบกับเรื่องราวของทุกอย่างเธอเลยตัดสินใจครับจะเดินทางไปกับพี่หล่อก็แล้วกันจนกระทั่งได้เดินทางมาถึงที่ตึกวิจัยร้างแห่งหนึ่งกลางป่าก่อนที่ตัวของนางเอกเองครับจะถูกส่งตัวเข้าไปที่ห้องกักกันพร้อมกับปิดล็อกพันธนาการตัวจายุนไว้อย่างแน่นหนาเพื่อป้องกันเผื่อว่าเธอครับจะตุกติกขึ้นมาแล้วดร.แบ็กครับก็ได้เดินเข้ามาทักทายจายุนอย่างเป็นทางการพร้อมกับอธิบายทุกอย่างให้กับเธอคนนี้ได้ฟังตั้งแต่แรกว่าทางศูนย์วิจัยของเราครับได้ทำการวิจัยปรับแต่งยีนโครงสร้างทางพันธุกรรมของเหล่ามนุษย์ครับมาหลายสิบกว่าปีแล้วบ่มเพาะเด็กๆทุกคนออกมาให้มีความสามารถที่โดดเด่นด้านต่างๆที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วๆไปแต่ที่ผ่านมานั้นทุกรุ่นครับก็มีข้อจำกัดกันทั้งหมดจนกระทั่งการมาถึงของรุ่นของนางเอกที่เด็กทดลองรุ่นเดียวกับเธอหลายๆคนเนี่ยมีพลังพิเศษที่เหนือกว่ารุ่นที่ผ่านมาหลายเท่าตัวครับนอกจากในเรื่องของพละกำลังและความฉลาดแล้วพลังจิตของพวกเขาเหล่านี้ครับยังแก่กล้าเกินกว่าที่ใครนั้นจะต้านได้ทางผู้ใหญ่ขององค์กรครับที่เห็นว่าตัวทดลองพวกนี้มีความน่ากลัวมากเกินไปและยากต่อการจะควบคุมครับพวกเขาก็เลยมีคำสั่งให้กำจัดพวกของนางเอกทิ้งทั้งหมดทว่าจายุนสิครับคือผลงานชิ้นโบแดงของดร.แบ็กมันก็เลยทำให้ในคืนนั้นเธอไม่สามารถฆ่าจายุนได้ลงครับและคิดว่าจายุนนั้นคงสมองระเบิดตายไปแล้วตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อนเพราะว่าความสามารถพิเศษของเธอที่ได้มามันแลกกับการที่ว่าเป็นโรคร้ายทางสมองที่ติดตัวมาด้วยและโรคที่ว่านี้ก็ยากต่อการรักษาครับซึ่งก็คือไอเหตุการณ์ที่นางเอกมักจะปวดหัวอยู่เป็นประจำนั่นแหละครับซึ่งการที่จายุนสามารถมีชีวิตอยู่ได้มาจนถึงตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าทึ่งจริงๆคือดร.แบ็กก็เลยคิดว่าร่างกายของนางเอกน่าจะมีการปิดกั้นการใช้งานของสมองลงในช่วงที่ความจำเสื่อมลดการใช้งานความสามารถพิเศษเพื่อชะลอการเติบโตของตัวโรคครับทว่าในตอนนี้เวลาของเธอก็ใกล้จะหมดลงแล้วแหละดร.แบ็กก็เลยเสนอหนทางใหม่ให้กับนางเอกได้ฟังว่าทางศูนย์วิจัยได้สร้างยาตัวหนึ่งขึ้นมา ยาหลอดสีฟ้าหลอดนี้ครับมันจะสามารถทำให้จายุนสามารถเข้าถึงพลังงานของตัวเองได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นและไม่ต้องทนกับอาการปวดหัวอีกต่อไปเรียกได้ว่าอาการป่วยที่นางเอกเคยมีครับจะหายเป็นปลิดทิ้งแต่ถ้าจายุนอยากจะใช้งานมันดร.แบ็กก็ยื่นข้อเสนอสิครับว่าตัวเธอจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมขององค์กรเราเพื่อจะรับยานี้ทุกๆเดือนไม่เช่นนั้นแล้วจายุนครับจะตายยังเขียดเพราะว่าไอ้ยาวิเศษตัวนี้เนี่ยมันมีฤทธิ์แค่เพียงชั่วคราวเท่านั้นแต่ละหลอดที่เธอได้ฉีดไปจะออกฤทธิ์ได้เพียงแค่1เดือนจายุนในตอนนั้นก็ตอบตกลงแทบในทันทีเพราะว่าเธอก็กลัวตายเหมือนกันแหละครับว่าแล้วดร.แบ็กก็จัดการฉีดยาที่ว่านั้นให้กับจายุนก่อนไปในโดสแรกเพื่อแสดงถึงความจริงใจที่เธอนั้นมีให้กับจายุนทว่าหลังจากนางเอกได้รับยานั่นเข้าไปแล้วร่างกายและก็พลังของเธอครับก็กลับมาเต็มที่อีกครั้งหนึ่งและเธอก็ไม่เคยคิดเลยว่ายาที่ว่านี้จะออกฤทธิ์ได้ดีถึงขนาดนี้ก่อนที่ตัวจายุนจะพูดขึ้นมาว่าสวัสดียายแก่ดร.แบ็กนี่แกคิดจริงๆหรอว่าอัจฉริยภาพในทุกๆด้านของฉันเนี่ยจะจำเรื่องราวที่โหดร้ายที่พวกแกทำกับฉันในตอนนั้นไม่ได้เลยหรอวะกูจำได้หมดทุกอย่างแหละตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาฉันพยายามจะออกตามหาหนทางการรักษาโรคร้ายในตัวแต่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนครับก็เจอกับทางตันตลอดเลยจนสุดท้ายแล้วก็ได้รู้ว่ามันมีอยู่จริงซะด้วยที่ศูนย์วิจัยแห่งนี้นี่แหละฉันขอบคุณคุณมากจริงๆนะดร.แบ็กที่ช่วยพาฉันมาที่นี่โดยที่ไม่ต้องเปลืองแรงเลยซึ่งการที่จายุนพูดแบบนี้ไปครับนี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจายุนไม่เคยความจำเสื่อมเลยครับแต่เธอเพียงแต่เล่นละครตบตาคนอื่นมาโดยตลอดและการที่เธอขึ้นประกวดเดอะสตาร์นั้นก็เป็นความตั้งใจของนางเอกซะด้วยไม่ใช่เพื่อให้ดร.แบ็กเจอเธอนะครับแต่เพื่อที่ว่าเธอจะเจอกับดร.แบ็กต่างหากเพราะนางเอกก็รู้ตัวดีนะครับว่าตัวเองนั้นเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วถ้าไม่ได้รีบทำการรักษาแล้วล่ะก็จายุนครับจะต้องพบกับความตายและถึงแม้ว่ายาพวกนี้จะยื้อชีวิตของนางเอกต่อได้อีกเพียงไม่กี่เดือนเนี่ยเธอนั้นครับจะไม่ยอมตายไปเพียงแค่คนเดียวแบบนี้แน่จายุนมีความตั้งใจว่าจะกวาดล้างคนในองค์กรทิ้งทั้งหมดที่ชุบเลี้ยงเธอมาจนเป็นแบบนี้เอาเข้าจริงครับในตอนนี้เนี่ยจายุนสามารถฆ่าดร.แบ็กได้อย่างง่ายๆเลยก็ว่าได้แต่เธอนั้นยังคงไม่ทำครับเพราะว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าดร.แบ็กอาจจะยังรู้ที่เก็บสะสมของยาสีฟ้าที่เหลืออยู่จายุนก็เลยจัดการลากตัวเจแบ็กออกมาจากศูนย์วิจัยแห่งนี้เพื่อออกตามหายาที่ว่านั้นต่อทว่าก็อย่าลืมนะครับว่าพี่หล่อกับพวกก็ดักรอจายุนอยู่แล้วก็เลยเกิดเป็นการต่อสู้ขึ้นมาครับระหว่างจายุนกับพี่หล่อในช่วงแรกเดียก็ดูว่าพี่หล่อนั้นจะสามารถรับมือเธอได้อย่างสบายๆแต่อย่างที่ผมได้บอกไปครับว่านางเอกนั้นเกิดมาอยู่ในรุ่นพิเศษที่มีความสมบูรณ์เรื่องของพละกำลังที่มากกว่าและพลังจิตครับที่สูงกว่าหลายเท่าตัวแถมในตอนนี้จายุนครับก็ไม่จำเป็นต้องกักพลังอีกต่อไปแล้วเธอมีเท่าไหร่ครับเรียกได้ว่าใส่ไม่ยั้งจายุนก็เลยส่วนการโจมตีจัดการกับพี่หล่อได้อย่างไม่ยากเย็นนักแต่ชเวกับพวกสิครับก็อยากเข้ามาแจมในศึกครั้งนี้ด้วยจะใครหน้าไหนเขาก็ไม่สนทั้งนั้นแหละชเวครับเรียกได้ว่าฆ่าไม่เลี้ยงใครก็ตามที่เข้ามาขัดจังหวะเขาในการเข้าถึงตัวจายุนชเวจัดการเกลี้ยงครับก่อนที่เขาจะยิงปืนกระบอกนั้นอัดเข้าไปที่ร่างกายของนางเอกแบบจังๆแล้วสอยดร.แบ็คครับตายคาที่เลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่าในฉากนี้เป็นการเปิดตัวชเวได้อย่างหล่อเท่เลย แต่สุดท้ายนั้นก็ต้องมาโดนพลังจิตแล้วก็พละกำลังมหาศาลของจายุนครับพุ่งเข้าจัดการกับชเวตายคาที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ยังเปิดตัวโคตรเท่ตายเร็วชิบเป่งเลยว่ะก่อนที่ตัวของจายุนจะเข้ามาถามกับพี่หล่อเป็นครั้งสุดท้ายว่าศูนย์ผลิตวิจัยยาสีฟ้าตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนแน่นอนสิครับว่าพี่หล่อไม่ยอมบอกแน่นี่ก็เลยทำให้จายุนไม่มีทางเลือกครับจำเป็นต้องฆ่าเขาทิ้งอย่างเลือดเย็นก่อนที่เธอจะเก็บกวาดยาที่เหลืออยู่เพียงแค่10หลอดสุดท้ายแล้วเดินออกมาจากที่นั่นในทันทีพร้อมกับทำลายสถานวิจัยที่ว่าทิ้งด้วยครับจายุนในตอนนี้ได้กลับมาที่บ้านไร่อีกครั้งเพื่อทำการส่งมอบยาสีฟ้าจำนวน8หลอดให้กับคุณพ่อเพื่อให้เขาครับเอามันไปฉีดให้กับคุณแม่ที่ป่วยเพื่อช่วยรักษาเธอจากอาการโรคสมองฝ่อแล้วท่านครับจะกลับมาอาการดีขึ้นโดยนางเอกจะขอเก็บไว้เพียงแค่2หลอดเท่านั้นเพื่อใช้สำหรับ2เดือนข้างหน้าครับซึ่งก่อนที่ตัวจายุนจะจากไปนั้นคุณพ่อก็ได้เตือนสตินางเอกนะครับเป็นครั้งสุดท้ายว่าถ้าจะกลับไปในครั้งนี้เนี่ยเจ้าจงอย่ากลับไปเป็นคนที่โหดร้ายเหมือนเดิมอีกเลยซึ่งจายุนก็ไม่รับปากคุณพ่ออะไรทั้งนั้นเธอเพียงแต่รับปากครับว่าจะกลับมาที่นี่อย่างแน่นอนเมื่อเวลามันมาถึงซึ่งดูเหมือนว่าในตอนแรกนั้นเราคนดูเกือบจะเข้าใจผิดแล้วครับว่าจายุนนั้นเป็นตัวร้ายที่จัดการคนไม่เลือกหน้าแต่ที่ไหนได้ตัวเธอเองนั้นก็รักครอบครัวตัวเองแบบสุดๆเลยและที่สำคัญครับจายุนรักคุณแม่ตัวเองมากๆและตัวคุณพ่อเองก็รู้มาโดยตลอดว่าจายุนนั้นเป็นตัวอะไรมีความสามารถที่น่ากลัวขนาดไหนทว่าเขาก็ยังคงรับเธอเข้ามาเลี้ยงในครอบครัวอยู่ดีตั้งแต่เด็กน้อยจนโตขนาดนี้พวกเขาสองผัวเมียครับก็เคยคาดหวังว่าถ้าเราสองคนชุบเลี้ยงเด็กคนนี้มาเป็นอย่างดีนี่ก็อาจจะเปลี่ยนเธอที่โหดร้ายกลายเป็นคนดีก็ได้ซึ่งผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าจายุนในตอนนี้เรียกว่าคนดีได้หรือเปล่าก่อนที่ตัวของนางเอกเองนั้นจะมาบอกลามายองฮีด้วยครับซึ่งคุณเพื่อนเองก็หวังลึกๆนะครับว่ามายองฮีจะได้เจอเข้ากับจายุนอีกครั้งในอนาคตจนกระทั่ง3เดือนได้ผ่านไปครับภาพเหตุการณ์ได้ตัดมาที่บ้านชายหาดแห่งหนึ่งนางเอกในตอนนี้ครับได้เดินทางมาพบกับใครสักคนที่นี่ที่ทำงานเขียนอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเธอคนนี้นั้นคือใครแต่ที่แน่เลยก็คือหญิงวัยกลางคนคนนี้ครับเมื่อเธอได้คุยกับนางเอกเธอใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าคุณแม่และการที่จายุนมาที่นี่ก็เป็นเพราะว่าเธอต้องการหนทางการรักษาโรครายนี้อย่างถาวรมากกว่าการที่จะต้องฉีดยาพวกนี้ไปตลอดครับแน่นอนว่าที่บ้านชายหาดหลังนี้มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีมากๆแต่จายุนกลับดูเหมือนว่าจะวาร์ปเข้ามาข้างในได้อย่างสบายๆแต่ก็ใช่ว่าข้างในนี้จะปลอดภัยสำหรับเธอเลยซะทีเดียวนะครับเพราะว่ายังมีแม่มดอีกคนหนึ่งที่เตรียมพร้อมจะจัดการกับตัวของนางเอกอยู่แล้วซึ่งจายุนก็ตอบเธอกลับไปว่าแกลองแตะตัวฉันดูสิแกได้ตายแน่ทว่าชะตากรรมของสาวแม่มดคนนี้จะมีจุดจบลงอย่างไรเธอจะสามารถหายารักษาให้กับตัวเองแล้วก็คุณแม่ที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ได้หรือเปล่าองค์กรลับครับจะหาหนทางในการจำกัดนางเอกได้หรือไม่อันนี้เราคนดูครับคงจะต้องไปติดตามชมกันต่อใน The Witch part ที่ 2 ครับ part ต่อไป เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างครับ หลังจากเรื่องราวใน The Witch Part ที่ 1 ได้จบไปนั้น ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดก็คงไม่พ้นเรื่องของจายุนนางเอกของเราอยู่แล้ว หลังจากที่เราคนดูได้รู้กิตติศัพท์ของนางเอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าเธอคนนี้ครับจะเป็นเพียงแค่มนุษย์ทดลองที่ถูกปรับแต่งพันธุกรรมโครงสร้างต่างๆจะทำให้มีความสามารถพิเศษต่างๆ มากมาย แต่นั่นก็แลกกับการที่ว่าเธอจะต้องป่วยเป็นโรคร้ายทางสมอง ที่ทำให้เธอนั้นถึงแก่ความตายได้ หากไม่ได้รับการปลูกถ่ายไขสันหลังตัวใหม่ครับกับพ่อแม่ที่แท้จริงของเธอ ทางออกในตอนนี้ของจายุนครับมีเพียงไม่กี่ทางเท่านั้น 1 คือตามหายาสีฟ้าครับเพื่อฉีดประทังชีวิตให้กับตัวเองในทุกเดือน หรือว่า 2 ตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงตัวเองให้พบครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้ดูจบไปเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตอนสุดท้ายแล้วนางเอกเลือกเส้นทางไหน เธอเอามันทั้งสองทิศทางเลยครับ เธอใช้ยาสีฟ้าในการประคองชีวิตตัวเอง ในการออกตามหาคุณแม่ที่แท้จริงของตน เพื่อทำการปลูกถ่ายไขสันหลังที่ว่า ให้อาการป่วยที่เธอเคยเป็นครับกลับมาหายทิ้งอย่างถาวร ประเด็นในตอนนี้เลยก็คือ ที่นั่นครับก็มีแม่มดอีกตนหนึ่งที่เป็นมนุษย์ดัดแปลงอีกตนครับ มารอต้อนรับการมาถึงของจายุนอยู่แล้ว ซึ่งตัวผมเองนั้นก็ไม่อาจจะคาดเดาได้เลย ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับนางเอกต่อไปนั้น เธอจะมีจุดจบลงอย่างไร บอกเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้นั้น จายุนต้มเราซะเปื่อยมาตั้งแต่ในตอนต้นเรื่อง เธอหลอกทุกคนครับรวมไปถึงคนดูด้วยว่า เธอนั้นเป็นเพียงแค่เด็กสาวธรรมดาไร้ซึ่งพลังพิเศษ และความจำเสื่อม แต่ที่ไหนได้ครับ ตัวจายุนเก็บงำความลับที่ว่านี้ โดยการเล่นละครตบตาทุกคนมาโดยตลอด เพราะอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เธอนั้นทำได้ดี มันคือทุกอย่างเลย ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงการเล่นละครตบตาด้วยแหม่ร้ายจริงๆนะครับเนี่ยจายุน เอาล่ะครับสำหรับใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ ผมต้องออกตัวก่อนเลยว่า The Witch ครับมีภาค 2 ด้วยนะครับผมที่เพิ่งจะเข้าโรงภาพยนตร์ไปได้ไม่นาน ซึ่งสำหรับเพื่อนคนไหนที่รอติดตามชมสรุปในเรื่อง The Witch ใน part ที่ 2 อยู่นั้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของพวกเราไว้ด้วย เพราะว่าถ้ามีเพื่อนๆสนใจกันเข้ามาเยอะครับแอดมินจะทำ part ที่ 2 ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในทันที ยังไงใครที่สนใจก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยล่ะ ว่ารอติดตามชม part ที่ 2 กันอยู่สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ให้กับทีมงานและก็แอดมินคนละ1ไลค์มันจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราทีมงานมากๆเลย จะได้ดู part 2เร็วมากขึ้นไหมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้แล้วล่ะครับ และก็สุดท้ายจริงๆ ก่อนจะจากกันไปครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ แล้วยังไม่ได้สมัคร YouTube Premium อาจจะมีรำคาญโฆษณาที่ขึ้นมาคั่นระหว่างดูคลิปได้ทำให้สูญเสียอรรถรสเป็นอย่างมากในการฟังสรุปในเรื่องไป ผมก็เลยขอแนะนำ YouTube Premium ราคาถูกครับ เริ่มต้นเพียงแค่ 69 บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง จากปกติครับเป็นร้อยกว่าบาทนะซึ่งใครที่สนใจสมัครครับ สามารถแอดไลน์มาได้เลยที่ @line@marble แบบเดียวกับชื่อช่องของเราเลยนะครับ เพราะว่าแอดมินเป็นเจ้าของเอง รับประกันความปลอดภัย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรากันด้วยล่ะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ